ครับ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับขณะนี้คณะสงฆ์โครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดา โดยวัดดอยเจดีย์มิตรนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ ขณะนี้เป็นวันที่ 14 มกราคม วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการเดินทาง จาริกในส่วนของการฝึกฝนปฏิบัติอบรมแล้วก็คัดเลือกนะครับ ในส่วนของภาคกลาง นะครับขณะนี้พระคุณเจ้าในโครงการจาริกได้เดินทางออกจากวัดใหม่ นะครับตำบลยุ้งทลายอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในเวลา 12:40 น.นะครับ ก็จะได้เดินทางสู่ การฝึกฝนอบรมตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ปีนี้เราเริ่มต้นที่สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็จะไปจบที่วัดบำเพ็ญเหนือ ซอยเสรีไทย 60 ที่กรุงเทพนะครับ ติดตามกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการเดินทางนะครับ แล้วก็รอชมในเพจจาริกธรรมด้วยนะครับผมขออนุโมทนา 14:06 น.นะครับ หลังจากที่เรา คณะโครงการจาริกธรรมได้เดินออกจากวัดใหม่นะครับ ยุ้งทลาย ตอนนี้เดินมาได้ออกมาได้ประมาณสัก3 กิโลแล้วนะครับ ก็เดินทางเข้าสู่ที่พักใหม่วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่เราเดินทางออกจากวัดใหม่นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปพักในสถานที่หนึ่งสถานที่ การเดินทางจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดาในปีที่ 10 นี้นะครับ ก็ ขณะนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องในช่วงของการคัดตัวนะครับ เป็นการคัดเลือกแล้วก็เป็นการเข้าโครงการเพื่อที่จะฝึกฝนนะครับ ในช่วงภาคกลางก็จะได้หลังจากนี้นะครับ พระคุณเจ้าท่านใดที่สามารถเดินผ่านในภาคกลางได้ก็จะได้เดินทางไปในประเทศอินเดียและเนปาล โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธีรธรรมปราโมทนะครับเจ้าอาวาสวัดดอยเทพนิมิตรและประธานโครงการ ที่จะนำพาคณะสงฆ์นะครับ พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและก็จะได้ศึกษา นะครับนำพาไปสู่ที่ประเทศอินเดียสู่สังเวชนียสถานทั้งสี่ เพื่อจะศึกษา ประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้ไปซึมซับถึงบรรยากาศนะครับ ในแผ่นดินเกิดของพระพุทธศาสนานะครับ จะเห็นได้ว่านอกจากคณะพระภิกษุสงฆ์แล้วก็จะมีคณะแม่ชี นะครับ แล้วก็มีญาติโยมนะครับจาก สถานที่นะครับ ก็คือจากที่นี่แหละครับก็มาร่วมเดินนะครับ ที่จะอยากจะเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของข้อวัดปฏิบัติในการเดิน ก็ได้มาเดิน ฝึกฝนนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับว่า ทำไมพระคุณเจ้าถึงได้มาเดิน นะครับนี่ญาติโยมก็จะมาเดินให้รู้เดินให้เห็นว่าทำไมสงสัยพระคุณเจ้าเดินทำไม ครับ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าน่าอนุโมทนาอย่างยิ่งนะครับ ที่สละเวลานะครับ ในการงานในการที่จะดูแลครอบครัวก็มาเดิน นะครับในระยะสั้นๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นศรัทธาญาติโยม ชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ได้รับการพูดคุยกันนะครับ ก็ได้สนใจก็มาร่วมเดินในระยะสั้นๆนะครับ ตามคณะพระธุดงค์เพื่อ รับทั้งบุญรับทั้งความการที่ได้เรียนรู้ทุกอย่างนะครับ ตามที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ชมไลฟ์สดหรือติดตาม ดูย้อนหลังได้นะครับในเพจจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดานะครับอนุโมทนา15 มกราคม 2567 นะครับเวลา 12 นาฬิกา คณะสงฆ์จาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดาปีที่ 10โดยวัดดอยเทพนิมิตรจังหวัดเชียงราย นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูจิรธรรมปราโมท เจ้าวาด วัดดอยเทพนิมิตรและประธานโครงการจาริกธรรมนะครับ พร้อมทั้งพระอาจารย์สมศักดิ์สุขเวสโกรองประธานโครงการนะครับได้นำพาพระภิกษุสงฆ์สามเณร แม่ชีอุบาสกอุบาสิกานะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการจาริกธรรมในปีนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ เดินทางออกจากวัดยางสว่างอารมณ์ นะครับเข้ามุ่งหน้าสู่ที่พักอีกที่พักหนึ่งก็คือวัดดอนขาดนะครับ วันนี้ระยะทางในการเดิน ตรงไปเลยบอกให้ตรงไปเลย นะครับ ระยะทางการเดินวันนี้นะครับ12 กิโลนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยระยะทาง สั้นๆไม่ไกลมากนะครับประมาณ7 กิโล วันนี้ก็12 กิโลนะครับ ปีนี้เป็นการเดินทดสอบ เตรียมความพร้อมร่างกายของคณะพระภิกษุสงฆ์ นะครับที่ภาคกลางนะครับเพื่อให้ ทนกับสภาพอากาศร้อนนะครับ วันนี้ เราก็จะได้เดินอีกวันหนึ่งนะครับคณะสงฆ์จาริกธรรมทุกท่าน นะครับก็ตั้งอกตั้งใจนะครับที่จะร่วม ในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เดินผ่านภาคกลางนะครับถ้าทุกรูปที่เห็นอยู่ในรูปในวิดีโอนี้นะครับ ไม่มีใครถอนตัวหรือไม่มีใครทำผิดกติกาการอบรมนะครับ ก็จะได้เดินทางไปยังสังเวชนียสถานทั้ง4ไปเดินที่ประเทศอินเดีย ตามรอยพระพุทธบาทนะครับตามรอยบาทพระพุทธเจ้า ในสังเวชนียสถานทั้ง4นะครับติดตามมันต่อไปนะครับว่าในแต่ละวันโครงการจาริกธรรมจะเดินทางกันอย่างไร นะครับก็ทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมนะครับการเดินทาง หรือการรับฟังธรรมะการประพฤติปฏิบัติแนวทางเดินการเดินจาริกนะครับของโครงการจาริกธรรมได้ ในเพจจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดา ทุกๆวันนะครับเราจะมีการ ไลฟ์สดในกิจกรรมทั้งเช้าทั้งเย็น นะครับก็ขอเจริญพรทุกท่านนะครับขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามโครงการจาริกธรรม วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ โครงการจาริกธรรมได้เดินทางนะครับวันนี้ก็เดินทางออกจากวัดดอนกระเบื้อง 10:50 กว่านาทีแล้วนะครับ วันนี้อาจจะเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทางวัดดอนกระเบื้องมีงานศพนะครับแล้วก็สถานที่ที่เราอยู่ก็ เราจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะเรื่องเวลานี้เราไม่ได้ฟิกนะครับว่าจะต้องออกเวลาไหน อันนี้ก็คือ 10 นาฬิกา ตรงแล้วนะครับเราก็ยังเดินทางออกจากวัดดอนกระเบื้อง วันนี้คณะพระภิกษุสงฆ์จาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดาปีที่10เราจะเดินไปพักที่วัดสาลีนะครับอำเภอบางปะมาอีกวันหนึ่ง ในระยะทาง15 กิโลนะครับ ขณะนี้คณะพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เดินทางออกจากวัดดอนกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เดินทาง เดินจาริกด้วยเท้านะครับ เดินทางสู่วัดสาลี ที่เราจะได้เดินทางไปพักในอีกวัน วันนี้เรายังอยู่ในจังหวัดสุพรรณนะครับ น่าจะเป็นคืนนี้คือสุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะพักที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันพรุ่งนี้เราจะเดินเข้าอยุธยาแล้วนะครับ ครับ นี่ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ติดตามโครงการจาริกธรรมนะครับ รอบๆนี้ก็ทุ่งนานะครับ เจริญพรนะครับ 17:20 น.นะครับ คณะพระภิกษุสงฆ์จาริกธรรม เดินทางจากวัดดอนกระเบื้อง เดินทางมาถึง วัดสาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเวลา 17 นาฬิกา วันนี้เราเดิน 15 กิโลนะครับ เราขออนุโมทนาสาธุนะครับ มีไหมครับท่าน เดี๋ยวจะพาท่านไปหยิบ ไปรับน้ำปานะเลยนะครับเพื่อจะได้พัก ครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ